อากาศร้อนๆแบบนี้นะครับแท็กเพื่อนชวนแฟนมาที่เขื่อนแควน้อยพิษณุโลกกันด่วนเลยครับ
เขาเปิดให้เล่นแค่ถึงวันที่ 30 เมษายนนี้เท่านั้นนะคะวันนี้อากาศร้อนไม่ไหวครับคุณบาสบอกว่าขอไปเล่นน้ำหน่อยเถอะงั้นเราก็ไปกันเลยครับที่เขื่อนแควน้อยบำรุงแดนพิษณุโลกเลยครับเรามาวันอาทิตย์นะครับคนเยอะมากที่จอดรถคือเพียบไม่ต้องกังวลนะครับว่าจะไม่มีที่จอดรถนะครับแต่ต้องเดินหน่อยนะค่านั่งแพชั่วโมง100นะครับหรือจะเหมาทั้งวันก็400
ครับ ครับ ค่า
บาทครับจ่ายเงินเสร็จพี่เขาจะพาเราไปเลือกแพเลยเราสามารถเลือกนั่งตามใจชอบได้เลยแล้วก็สั่งอาหารแล้วก็เล่นน้ำรอได้เลยครับน้ำคือใสและเย็นมากบอกเลยครับว่าสดชื่นเลยสมใจคุณบาสเขาแล้วครับเนี่ยน้ำไม่ลึกมากนะครับแต่ค่อนข้างแรงเหมือนกันนะครับทุกคนรอไม่นานอาหารก็มาแล้วครับส้มตำต้องมาอยู่แล้วเราเป็นอินฟูสายกินอยู่แล้วนะครับของกินก็ต้องฉ่ำเหมือนกันนะทุกคนว่าไม่ได้นะครับรสชาติของเขาดีเลยทีเดียวครับมาที่นี่ไม่ต้องกลัวครับได้เล่นทั้งน้ำท้องก็อิ่มบอกเลยครับว่ามาที่นี่ครบจบเลยครับที่นี่น้ำใสและเย็นนะครับแต่ข้างล่างจะเป็นหินนะทุกคนแนะนำให้ใส่รองเท้านะครับแต่แนะนำเป็นรองเท้ารัดข้อนะครับจะดีมากเลยถ้าไม่งั้นอาจจะปลิวตามน้ำไปได้ครับผมอากาศร้อนๆแบบนี้ได้เล่นน้ำแบบนี้ก็สดชื่นแล้วครับทุกคนบอกเลยครับว่าแนะนำเลยครับต้องมาที่นี่ได้เลยครับกด
ครับ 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 คน แล้ว ครับ ครับ อากาศ
save คลิปนี้แท็กเพื่อนชวนแฟนมากันเลยครับบอกเลยสนุกแน่พิกัดนะครับอยู่ตำบลคันโช้งอำเภอวัดโบสถ์จังหวัดพิษณุโลกนะครับ